แปลกใจว่างานก็ยุ่งอะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่น่าจะหาใครสักคนช่วยดูแลเนอะ
อ๋อครับ
เพราะว่าขนาดยุ่งๆอย่างนี้ยังมีเวลาไปกดไลค์ให้บางคนเลยนะผมเห็นเอาลองดูสิเนี่ย
อ๋อ อ๋อครับ
อันเนี้ย นี่ขนาดคุณยุ่งๆแล้วนะ
ครับก็คุณแอฟว่าไงผมก็ว่างั้นนะ
<laughs> คุยกันทุกวันเหรอคุยกันทุกวันเหรอ
ผมไปออกด้วยหรอก ไม่ได้ทุกวันขนาดนั้นผมก็ทำงานพี่
ทำไมหน้าแดงๆเนาะ
อะไรนะพี่
หน้าแดงๆนะ
อ๋อไม่ปกติครับก็ยังแดดร้อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังโดนแดดอยู่พี่ <laughs>
ตั้งรักว่าเราเคยโดนทำให้แล้วรู้สึกโรแมนติกอันนี้ดีจัง ไอ้ต่ายเร็วเร็ว กูคุยกับมันเยอะใช่ไหมให้กูสัมภาษณ์มันไอ้ต่ายเร็วพูดมาแล้ว
จูบเท้า
จูบ รำคาญ
เรียกว่าเจอดราม่าถล่มไม่หยุดนะคะสำหรับต่ายชุติมาอดีตภรรยาทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลว่าทำไมถึงได้เดินสายออกรายการและขุดเรื่องอดีตชีวิตรักครั้งที่เคยใช้ชีวิตกับทิมพิธาออกมาพูดไม่หยุดไม่ว่าจะขยับตัวไปทางไหนหรือว่าทำอะไรนะคะก็ถูกจับตามองอย่างหนักนะคะสำหรับคุณแม่คนสวยต่ายชุติมาที่ถูกโฟกัสความสัมพันธ์กับอดีตสามีทิมพิธานะคะก่อนหน้านี้ทั้งคู่นะคะก็ได้มีโมเมนต์ครอบครัวสุดน่ารักนะคะร่วมกันพร้อมหน้าลูกสาวสุดที่รักน้องพี่พิมพ์นะคะทำให้แฟนๆหลายคนเนี่ยต่างส่งเสียงเชียร์คู่ทีมต่ายนะคะกลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันอีกครั้งแม้ว่าทั้งคู่นะคะจะออกมายืนยันสถานะในตอนนี้ว่าเป็นเพียงพ่อแม่ที่ดีของลูกสาวเท่านั้นก่อนหน้านี้นะคะก็เพิ่งจะเจอดราม่าเรื่องแหวนนะคะที่หลุดบอกว่าแหวนของทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลนะคะอดีตสามีเล็กกว่าแหวนที่กำลังใส่ในมือจนโดนทัวร์ลงนะคะว่าพูดเพื่อไม่ให้เกียรติฝ่ายชายล่าสุดนะคะสาวต่ายชุติมานะคะก็ได้ไปเป็นแขกรับเชิญในรายการซานีเบาได้เบาของซานีนิพาพรนะคะงานนี้เนี่ยเปิดเรื่องราวรักครั้งเก่านะคะแม้จะจบลงไม่สวยแต่ตอนนี้นะคะทั้งคู่เนี่ยก็สามารถเจอหน้าทักทายกันได้ตามปกติซานีนะคะถามว่าช่วงที่ต้องทำหน้าที่แม่และภรรยาที่ดีจนหายหน้าไปจากวงการเป็นอย่างไรบ้างคุณต่ายนะคะตอบว่า10 ปีที่ผ่านมากิจวัตรประจำวันคือทำอาหารเช้าดูแลลูกดูแลบ้านเราต้องอยู่ในระบบระเบียบเพราะเขาเนี่ยอยากให้เป็นอย่างนั้นกลับบ้านต้อง6 โมงเย็นเราเคยคิดว่าน่าจะเกิดจากความหึงหวงเรื่องรับงานพวกบทมองตากันก็ไม่ได้ทำให้เราเนี่ยรับเล่นไม่ได้อีกคือเราเป็นคนตามใจแฟนไงเลยตัดสินใจไม่รับงานเลยสานีนะคะถามต่อว่าเรียกว่ากับอดีตสามีไม่มีทาง return เลยหรอคุณต่ายนะคะก็ตอบว่าไม่มีมั้งถามว่ามีขอคืนดีไหมก็มีแนวแบบชวนไปเที่ยวครอบครัวพร้อมหน้าแต่ไม่น่ามีอะไรคุณซานีนะคะถามต่อว่าข่าวที่ผ่านมาอาจจะมองได้ว่าเราเนี่ยไม่น่าคุยกันได้แล้วแต่วันนี้เขากลับมาคุยกันได้คุณต่ายนะคะตอบว่าเราเป็นคนโกรธง่ายหายเร็วมากเพราะฉะนั้นสิ่งที่เล่าหรือวันนี้มานั่งเล่าอะไรคือเล่าด้วยความไม่รู้สึกอะไรแล้วถามว่าเขาเคยเห็นที่เราพูดออกไปแล้วโกรธน้อยใจเราเคยพูดบ้างไหม เขาไม่เคยพูดแต่ลึกๆเรารู้เพราะเรารู้นิสัย คุณซานีนะคะถามต่อว่าโมเมนต์สุดโรแมนติกอดีตสามีคลั่งรักไม่แพ้กัน คุณต่ายนะคะตอบว่าเห็นเราคลั่งรักแบบนี้ แต่ตอนที่อยู่คนละประเทศเราก็คุยกันวันละชั่วโมงเองนะ แต่ตื่นมาถ้ามีข้อความทิ้งไว้ว่าไปไหนทำอะไรเราก็โอเค สิ่งที่เขาทำแล้วรู้สึกว่าโรแมนติกเป็นการจูบเท้า จูบด้วยความทะนุถนอมนะไม่ใช่แนว18บวก เราก็ลูบหัวกลับ
นึงคือชอบคนโรแมนติกมาก
ก็ชอบเพราะว่าก็รู้สึกว่ามันน่ารักดี
อะไรที่เราคิดว่าเราเคยโดนทำให้แล้วมันรู้สึกโรแมนติกอันนี้ดีจัง ไอ้ต่ายเร็วเร็ว กูคุยกับมันเยอะใช่ไหมให้กูสัมภาษณ์มันไอ้ต่ายเร็วพูดมา
จูบเท้า
จูบ รำคาญ
แต่หลังจากที่รายการดังกล่าวนะคะ ถูกเผยแพร่ไปได้ไม่นานนะคะ ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ลั่นสนั่นโซเชียลเลยทีเดียว อาทิ สงสารคุณพิธาจริงๆ แค่เรื่องการเมืองก็ปวดหัวมากพอแล้ว อยากให้คุณต่ายสัมภาษณ์ในรายการอื่นๆ พูดเรื่องผลงาน กิจการ การเลี้ยงลูก เรื่องความรักครั้งใหม่ก็พอค่ะ เรื่องคนเก่าที่เลิกกันแล้วก็คืออดีต อย่ามัวแต่พูดถึงอดีตเลย มันดูไม่ได้เป็นผลดีกับใครเลยค่ะ แม้ว่าจะเจอคำถามว่าคนเก่าเป็นยังไงอย่างนั้นอย่างนี้ มันก็พอเลี่ยงได้นะคะ ตอนนี้ต่างคนต่างมีความสุขมีความเป็นพ่อแม่ของลูกก็ดีที่สุดแล้ว เลิกกันแล้วไม่แปลกที่ต่างคนเนี่ยจะมีรักใหม่ พูดอะไรไม่คิดเลย พูดมาได้ไงอ่ะ เรื่องจูบเท้า รู้อยู่ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ตำแหน่งอะไร ถูกจับผิดมากแค่ไหน เรื่องความเหมาะสมฝ่ายตรงข้ามเอามาโจมตีได้ตลอด ทุกวันนี้ก็ยังถูกโจมตีเรื่องคุณอยู่ แล้วยังมาเรื่องที่พูดวันนี้อีก ตรงข้ามเขาเลี่ยงพูดถึงคุณในทุกกรณี ถ้าทำได้ แต่คุณทำตรงข้ามหมดเพื่อให้ได้ออกรายการเยอะๆ แต่ไม่นึกถึงใจอีกฝ่ายเลยหรอ สงสารคุณเขาจะแย่แล้ว สึกรอบด้านไปหมด อยากให้ต่ายหยุดพูดเรื่องเก่าๆ อยู่กับปัจจุบันและมองอนาคต มีสติมีพลังใจในการดำเนินชีวิตมากกว่าพูดแล้วพูดอีก ถึงจะมีสิ่งที่จะพูดแต่ก็ไม่ควรพาดพิงถึงคนเก่าอีก ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไป แต่มีเส้นทางร่วมกันในการดูแลลูก ชีวิตจะสวยงามมากขึ้นเป็นกำลังใจให้นะคะ หลังจากที่แม่ต่ายนะคะ ได้ไปเป็นแขกรับเชิญในรายการซานีเบาได้เบา จนเจอดราม่าถล่มยับมาแล้วนะคะ ล่าสุดคุณแม่คนสวยต่ายชุติมานะคะ ก็ได้มาเคลื่อนไหวผ่าน IG นะคะ โดยโพสต์ภาพที่เจ้าตัวเนี่ยได้ไปดูแลสุขภาพผิวหน้านะคะ แต่งานนี้เนี่ยแฟนคลับนะคะโฟกัสผิดจุดค่ะหลังจากที่แฟนๆนะคะ ได้ชมคลิปที่แม่ต่ายได้ขุดเรื่องความคลั่งรักของอดีตสามีถึงขั้นจูบเท้าออกมาพูดในที่สาธารณะ จนทำให้แฟนคลับฝั่งแม่ต่ายนะคะ ถึงกับออกมาเตือนและก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะ อาทิ สำหรับตัวเราไม่เห็นด้วยนะคะ คุณต่ายที่จะพูดเรื่องส่วนตัวให้ใครฟัง เพราะจริงๆคุณทิมเธอเป็นโลกส่วนตัวสูง และไม่ชอบให้ใครเนี่ยยุ่งเรื่องส่วนตัว เราไม่รู้แม่ต่ายคิดอะไรถึงพูดประโยคนี้ พวกนั้นออกมาโกรธคุณทิมที่ไปออกโหนกระแส แล้วดึงแอปเข้ามาล้ำเส้นในชีวิตครอบครัวเกินไป หรือแม่กำลังงอนคุณทิมที่คุณทิมเนี่ยไปให้ความสัมพันธ์กับแอปไรนั่น แต่เราว่าไม่เหมาะนะ น่าจะเอาเรื่องที่เป็นส่วนตัวขนาดนั้นพูดให้ใครฟัง มีผู้ชายหลายคนเนี่ยที่จูบเท้าผู้หญิงเพราะเขาอยากแสดงความรักเป็นเรื่องปกติของผู้ชาย แต่มันไม่ปกติที่เอามาพูดในที่สาธารณะนะคะ แล้วก็มีคนเข้ามาสนับสนุนเมนนี้นะคะว่า เราว่าปกติมันไม่เหมาะเลยค่ะ เพราะจบกันไปแล้ว และยิ่งจะเป็นว่าที่ผู้นำประเทศยิ่งไม่เหมาะควรให้เกียรติมากกว่านี้ แม่โดนโจมตีเลยอ่ะ อย่าพูดเรื่องพ่อของลูกเลยนะคะ ป้าเป็นห่วง เขาชอบของแบบไหนก็ช่างเขา เอาแค่ลูกเราและเขาจ่ายเรื่องการศึกษาลูก เขาคงชอบคนสูงวัยอาจจะลดรสนิยมไม่เหมือนเดิม แม่เลิกพูดเรื่องพ่อได้แล้วค่ะ แฮชแท็กคนเตือนแม่เยอะ ตั้งแต่แรกหลายรายการเนี่ยแม่ยังไม่หยุดฉันเศร้าเอาจริง แม่เริ่มหาเรื่องให้ตัวเองในรายการซานี้เบาได้เบา อดีตบางที เฮ้อก็ไม่ต้องพูดถึงก็ได้ค่ะ กระแสตีกลับมามีแต่เสียเสียหายหายอยู่นิ่งๆสวยๆดีแล้วค่ะ มันหดหูใจแทนบ้านโน้นมีแต่คนชม ไม่อยากให้แม่พูดถึงผู้ชายทั้งเก่าทั้งใหม่ค่ะ แน่ใจค่อยเปิดตัว ตกใจมากตอนพูดว่าพ่อจูบเท้า เห็นข่าวโจมตีเรื่องพูดถึงคนเก่าในรายการหนึ่ง แล้วไม่สบายใจเลย แม่ต่ายหยุดพูดถึงอดีตเถอะนะคะ เป็นห่วง ข่าวไม่ได้โจมตีคุณต่ายหรอกค่ะ แต่สิ่งที่คุณต่ายพูดไม่สมควรมากๆจริงๆค่ะ คุณต่ายกับคุณพิธาเลิกกันหย่ากันหลายปีแล้ว แล้วคุณต่ายก็คบผู้ชายมาถึง5คน ไม่ควรที่คุณต่ายเนี่ยจะพูดถึงอดีตคุณพิธาแบบนี้อีกค่ะ ในขณะที่คุณพิธากำลังโหวตตำแหน่งนายกกว่าจะได้ไม่ได้ แต่คุณต่ายพูดเรื่องจูบเท้า ซึ่งเป็นเรื่องที่ควรรู้กันแค่2คน ไม่ควรพูดในที่สาธารณะในขณะที่อดีตเนี่ยกำลังจะขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งที่สูงของประเทศไทยค่ะ หลังจากเจอดราม่าหนักขนาดนี้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าคุณแม่คนสวยต่ายชุติมา จะยังเดินหน้าออกงานและจะพูดเรื่องอดีตชีวิตรักที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยใช้ชีวิตกับทิมพิธาออกมาพูดอีกหรือไม่
ฝากกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ